ตลอดแนวชายฝั่งที่ยาวกว่า 2,000 กิโลเมตรของประเทศไทย มีชุมชนจำนวนมาก ได้อาศัยชายฝั่งแห่งนี้เป็นแหล่งทำมาหากินมานานหลายชั่วอายุคน และคาดว่าจะเป็นเช่นนี้อีกต่อไป แต่วันนี้ทะเลไทยกำลังเสื่อมโทรมจากการทำประมง ที่ดูเหมือนว่าไม่ได้คำนึงถึงความยั่งยืนของทรัพยากร แม้ว่าเราจะมีพระราชบัญญัติการประมงสำหรับควบคุมการทำประมงให้เป็นไปอย่างเหมาะสม แต่กฎหมายก็ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เพียงพอที่จะรักษาท้องทะเล ลูกปลาทูเหล่านี้ถูกจับขึ้นมาก่อนวัยอันควร เช่นเดียวกับปลาเศรษฐกิจอื่นๆอีกหลายชนิด นี่จึงเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้ท้องทะเลไทยกำลังเสื่อมโทรมลงเรื่อยๆ ท่ามกลางวิกฤตของทรัพยากรริมชายฝั่ง ชุมชนเล็กๆจำนวนหนึ่งกำลังฟื้นฟูท้องทะเลหน้าบ้านของตัวเอง ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง โดยการเริ่มต้นจากสองมือของพวกเขาเอง
นี่เราจะไปไหนกันนี่
ไปตัดยอดมะพร้าวครับ
ทำอะไรครับ
ไปเอาทำผูกยอดต้นสังครับ
เด็กๆและผู้ใหญ่ในหมู่บ้านขั้นกระไดกำลังช่วยกันเตรียมไม้ไผ่ ทางมะพร้าว กระสอบทราย และวัสดุต่างๆ เพื่อทำซังก่อ หรือว่าบ้านของปลา
อันนี้คือถุงทรายที่เราจะทิ้งลงทะเลไปเพื่อใช้เป็น เพื่อใช้เป็นทุ่นในการยึด กะ ทางมะพร้าวเอาไว้ทางมะพร้าวนี่ก็คือที่ที่ปลาจะไปอยู่อาศัยส่วนไม้ไผ่ กับทางมะพร้าวที่มาผูกเป็นหัวนั้นก็คือเป็นสัญลักษณ์ไว้ให้เห็นว่าตรงนี้มีทุ่นแล้วก็มีซังวางอยู่นะคะ เมื่อปีที่แล้วหรือ2 ปีก่อนเราจะใช้ชาวประมงใช้ปูนในการหล่อเป็นทุ่น หนักประมาณ80 กิโลกรัมถึง100 กิโลกรัมแต่ในปีนี้ก็มีการพัฒนาภูมิปัญญาขึ้นมาเพราะคิดว่าการใช้ปูนและทุ่นที่เป็นปูนซีเมนต์เนี่ยมัน ยากแก่การขนย้ายและ เปลืองในส่วนของงบประมาณมากกว่าการใช้ถุงทรายอันนี้ใช้ถุงปุ๋ย2 ชั้นซ้อนกันแล้วก็บรรจุทรายไว้ข้างในซึ่งจะขนย้ายได้ง่ายกว่าการใช้ทุ่นซีเมนต์ค่ะ
การทิ้งสังเนี่ยมันได้ผลมากถือว่าให้ปลาให้ปูกลับมาให้มันเหมือนมันดีปะเกาอะตั้งแต่ว่าเราเริ่มมาทิ้งสัง2 ปีเนี่ยทรัพยากรเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
อะไรฮะชัดๆเลยชัดๆเลย ปลาถูกันเลยเนี่ย ไม่เข้ามันอยู่ข้างบน
นัดกะอ๋อ โอ้ยวิ่ง เปิด Google มาแล้วโหกล้องควายติดเลย
แน่นอนเลย เราดูมาหลายปีแล้วว่า3-4 ปีเนี่ยเรา ก็เหมือนกับสังพวกนี้ก็เลี้ยงเราไปด้วยในตัวคือว่า มันหากินง่ายกว่าเก่าเยอะ สังเกตได้เลยตรงอื่นจะไม่ไปขึ้นปลาพวกเนี้ย
5 ปีที่แล้วที่บ้านแหลมผักเบี้ย อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ชาวบ้านที่นี่ได้ตั้งกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาเรือคราดหอย ที่สร้างความเสียหายแก่เรือประมงของพวกเขา
จุดเริ่มต้นของกลุ่มที่ว่าตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มครั้งแรกเลยคือเรือคาดหอยนี่แหละเข้ามาทำลายแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านที่นี่ แล้วก็มันยังมีปัญหาอีกมากมายที่เราจะต้อง ทำให้เป็นกลุ่มอนุรักษ์ขึ้นมาคือว่า มันต้องอนุรักษ์ทุกอย่างหอยก็ที่อื่นก็มาบุกรุก มาทำลายแหล่งหอยของเรานะคะแล้วก็ เรือคาดหอย แล้วก็ ในคลองนี่ก็เหมือนกันเราก็โดนบุกรุกจากเรือนอกพื้นที่เข้ามาทำลายสิ่งแวดล้อมมาทิ้งน้ำมัน มาทำสิ่งที่ไม่ดี ทำให้ตำบลแหลมบางเบี้ยของเราเนี่ยมีปัญหาเราก็เลยบอกว่าทีนี้เราตั้งกลุ่มกันขึ้นมาไหมเราก็เลยเรียกว่ากลุ่มอนุรักษ์
คือเริ่มต้นนี่กลุ่มสมาคมรักทะเลไทยเนี่ยได้พาสมาชิกที่ว่าวางอวนปู ไปดูงานที่หลุงจาง แล้วก็กลับมาคือคิด ว่าจะทำกันบ้างก็เลยมารวบรวมสมาชิกในหมู่บ้าน ที่วางอวนปูเนี่ย มาทับเพราะว่ามันเข้าขวบที่ว่าปูบ้านเราก็ลดน้อยลงไปเยอะ เรียกแทบว่าจะไม่มีก็ได้ เหลือน้อยมากๆอ่ะก็เลยมาริเริ่มรวมกลุ่มกันแล้วก็ตั้งเป็นธนาคารปูขึ้นมาแรกๆนี่เราทำเป็นแพลอยน้ำ ที่ว่าใครจะเอาไปใส่ก็ไปใส่ในทะเลกันเลยแล้วก็ พอนานๆเข้าอ่ะการดูแล บำรุงอยู่ในทะเลเนี่ยมันค่อนข้างจะยากแล้วต้องใช้งบสูงเราก็เลยมาประยุกต์ใช้บนฝั่ง ซึ่งง่ายกับการดูแล และผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ย ก็คิดว่าชาวประมงอวนปูเนี่ยได้ปูเพิ่มขึ้นมาเยอะ จากก่อนเนี่ยหายากวันละ5 โล 6 โลเดี๋ยวนี้เฉพาะตอนนี้เลยอ่ะวันละ 7,000 8,000 ถึง 10,000 กว่าบาท 2,000 3,000 นี่ได้กันทุกวัน
คนรอบๆทั้งบางแก้วทั้งที่ตำบลหาดเจ้ารอบๆแหลมพระเบี้ยเนี่ยบอกปู2 ปี 3 ปีที่มีธนาคารปูเนี่ย ไม่มีขาดเลยแล้วก็เขาก็เอาไปทำ เหมือนกับ ทั้งแหลมพระเบี้ยนี่เป็นตัวอย่างแล้วก็ที่บางแก้วก็ทำที่ หาดเจ้าเขาเป็นเทศบาลเขามีตังค์เยอะเขาก็ทำ เขาจะทำดีฝ่า
แต่ส่วนนี้คือท่อเดินลม เราก็จะเดินลมลงมาต่อสายลงในถังถังนี่เราจะใช้เป็นถังที่ว่าเพาะแม่ปู คือว่าแม่ปูเราจะใส่ในถังละตัว แล้วเราก็จะต่อท่อใส่หัวซ้ายเหมือนกัน ถังละหัว แค่ถังละหัวแล้วเราก็จะมีต่อท่อลงไปเปิดก๊อก เราจะมีก๊อกเนี่ยนะครับตัวไว้เปิดเพราะว่าแม่ปูสลัดไข่แล้วเราก็จะได้เปิดก๊อกถ้าว่าให้ยกไม่ไหวอายุมากแล้วยกไม่ไหว
ทีนี้พอเราตั้งเป็นกลุ่มอนุรักษ์กันขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ได้มีการแยกกันออกมา แยกออกมาก็เป็น1แพปลาชุมชน นะคะแล้วก็2ธนาคารปูม้า3คานเรือเล็กอันนี้เราก็แยกออกมาโดย ที่แรกเลยที่เราตั้งกลุ่มกันมาเนี่ยเราไม่ได้มีงบประมาณอะไรเลยนะคะเราก่อตั้งกันขึ้นมาด้วยมือของพวกเราเองทั้งนั้น ส่วนตัวของพี่เองเนี่ยพี่ก็จะ ดูแลเรื่องของแพปลาชุมชนก่อนที่จะเป็นแพปลาชุมชนเนี่ยเราก็มีปัญหามากมายนะคือปัญหา ราคาปลา ถูกพ่อค้าคนกลางเนี่ย กดราคาปลาของเราเนี่ย มันเป็นปัญหาคาราคาซังมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเรามาเนี่ยโดยที่ไม่มีใครมาแก้ปัญหาให้เราได้นะคะ แต่ในเมื่อเรามีจุดตรงเนี้ย เรามีกลุ่มอนุรักษ์ รักทะเลไทยเนี่ยก็ได้มาชวนพวกพี่เนี่ยไปดูงานที่ขุดพี่น่ะสะใจเหมือนอย่างว่าพอเราพี่ไปตรงนั้นมา เหมือนอย่างว่าทำไมนะที่นั่นน่ะเขาเป็นมันเป็นสามน้ำอะน้ำกร่อยน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็ม กุ้งก้ามกรามปลากระดี เนี่ยปลาเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาสามารถตั้งกลุ่มแพปลาชุมชนขึ้นมาได้ปัญหาของเขาก็เหมือนของเรานะ แต่เราเนี่ยทำไมถึงทำไม่ได้ ทำไมถึงแค่ปัญหาแค่เนี้ยทำไมถึงเราถึงทำไม่ได้ กลับมาเนี่ยเราก็รวมตัวกันเลย ช่วงเวลาที่กลับเนี่ยโอ้โหเราก็โอ้ยคิดกันนะ คิดกันว่าโอ้ยเราจะทำยังไงจะเอาเงินที่ไหน แล้วใครจะเป็นคนทำแล้วถ้าทำแล้วมันจะเป็นยังไงก็คุยกันนะ พอเรามาถึงเริ่มเลยว่าเนี้ยอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเงินไม่มีเลยสักบาทเดียวอะ ระดมทุน ที่ทำแพปลาวันแรกอะ
ไม่ผมอยากรู้ว่าบรรยากาศเปิด
พอพ่อค้าคนกลางนะ
แพมาเลย
จะยิงหัว
โอ้ยมองนั่งมองฝั่งนู้นอะ นั่งมองพวกเราก็ไม่สนใจก็ทำกันใหญ่ โอ้ยพ่อค้าคนกลางก็ยุ่งกันก็โทรไปมันมีแม่ค้าคนกลางอยู่สองนี่
เนี่ยเบาแล้วเสียงเริ่มเบาลงไปอีก
อยู่ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ของโทรเฮ้ยมึงมาดูมาลาพวกเรือมึงทำไมก็ใหญ่แล้วตอนนี้เรามีเงินต้อง อุ้ย
เท่าไหร่กี่แสน
เยอะ เยอะเดือนนึงเนี่ยเราบริหารเงินในกี่แสนกี่แสนคน
กี่บาท
หลายแสนเป็นใกล้ล้านนะ
เลย
นะ
บัญชี
จริงใกล้แค่ไหน
ไปดูบัญชีที่พี่ปุ๊กเลยไปดูบัญชีที่พี่ปุ๊กเลยไม่เหมือนก่อนเมื่อก่อนเนี่ยแม่ค้าจะเป็นคนกำหนดราคาให้เราว่าเนี่ย สมมุติว่าได้ปลาทูมาเนี่ยเขาจะไปขายจนน้ำใจแล้วไม่รู้ละขายจนน้ำใจแล้วค่อยกลับมาตีราคาค่อยหักไอ้น้ำของน้ำแข็งไงเรียบร้อยคนเรือเรือเท่าไหร่ก็ช่างมึงเถอะใช่ไหม เราไม่มีสิทธิ์ที่เราจะพูดได้อะถามนิรันดร์ถาม
ตอนนี้เราไม่ยอม
แต่เดี๋ยวนี้เราบอกว่าไม่ได้นะปลาต้องเท่านี้ปลาต้องเท่านี้แม่ค้าคนกลางก็ต้องยอมเรา เพราะว่าเราเนี่ยตอนนี้
ยอมง่ายจังแม่ค้าคนกลาง
ไม่พอราคาแพปลาเท่านี้แม่ค้าคนกลางก็ต้องขึ้นราคาเท่ากับ
ใช่เหมือนเราซื้อปะเราซื้อปะ
ได้ประโยชน์กัน
ได้หมด
ไม่มาเลยเขาก็ได้ประโยชน์
ได้หมด80 ลำเนี่ยได้หมดเลย
ก็ได้เพราะกลุ่มเราต่อ
ใช่ใช่เขาหมดมันจะแพปลาชุมชนยังซื้อเลยได้ซื้อแพปลาชุมชนยังซื้อได้เลยทำไมคุณซื้อไม่ได้ไม่งั้นจะมาขายให้แพปลา เห็นไหม
จากการรวมตัวของคนในชุมชนทำให้พวกเขาค้นพบว่า พวกเขามีพลังมากกว่าที่เคยเข้าใจ
การทิ้งซังเนี่ย เราบอกเราทิ้งซังแล้วประสบความสำเร็จไม่ใช่มันต้องมีมาตรการอื่นๆควบคู่กันไปใช่ไหมคะแต่ว่าที่ผ่านมาเวลาหน่วยงานรัฐเนี่ยมาส่งเสริมเนี่ยก็จะมาปล่อยปลาที ลืมไปว่าอวนรุนรออยู่แล้วว่าจะลุนกุ้งลูกกุ้งที่ปล่อยไป เพราะฉะนั้นการส่งเสริมเป็นชิ้นๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไร
เรือประมงที่เป็นเรือก้าถอยเนี่ยมัน เร็วมาก เพราะเราเอาไปขับไล่มันหนีปุ๊บเราคิดว่ามันไปแล้วเรากลับ พอเรากลับมันหวนกลับมาทับหลังเรามาทำการล่าอีก
คือว่าเวลาเราทิ้งซังเนี่ยปลามันก็จะมาอาศัยในแนวซังเนี่ยก็มีเรืออวนล้อมจากต่างหมู่บ้านเข้ามาแต่ว่าจุดเสียของพวกเรานี่ก็คือมีครับคือไม่แสดงตัวว่าเราเป็นเจ้าของ คือนั่งมองเขาตัดซังกันมั่งอะไรมั่งโดยที่ว่า มันเป็นที่ว่าไม่แสดงตัวออกไปอันนี้อย่าทำลายนะมันเป็นแนวซังที่ว่าพวกเราทำโครงการบ้านป่าไว้
มาวางเลยสังวางไหนเกิน
เนี่ยทิ้งตังวันนี้เขามาวางได้ไง มาทำไม พี่ ทิ้งตังไว้เขามาวางไม่ได้นะ ไม่นะเขาทิ้งตังไว้อะ เนี่ยเขาทิ้งตังไว้ตั้งขีก่อเนี่ย ลูกพี่เราทิ้งตังต้นแนวนะเราเพิ่งทิ้งแต่ว่าเราเพิ่งทิ้งได้3 วันนี่นะลูกพี่เดี๋ยวกัน ลูกพี่ เรา จะมาบ้าได้ไงอ่ะตำรวจให้มาทิ้งอ่ะตำรวจมองอ่ะ
เดี๋ยวกันครับพี่ใจเย็นๆ
เราทิ้งกั้นแนวเขตลูกพี่แล้วเดี๋ยวเราจะมีหนังสือมาแจ้งให้ทราบเรามาบอกวันนี้ก่อนนะเราทิ้งสังแนวนี้นะเราขอแนวเขตด้านไหนเนี่ยเราอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ ที่วัดไตด้วยนะ
สิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญว่าการทำมาตรการอนุรักษ์ต่างๆเนี่ย จะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จก็คือการมีเขต การห้ามการทำการประมงที่ทำลายล้างในบริเวณที่เราฟื้นฟู เพราะว่าถ้าเราฟื้นฟูมือนึงแต่อีกมือนึงเรายังปล่อยให้คนอื่นมาเอาทรัพยากรที่มันกำลังเจริญเติบโตไปเนี่ยมันก็จะมีปัญหา
ไอ้ข้อบัญญัติท้องถิ่นเนี่ยผมว่าสำคัญเพราะว่าเราอนุรักษ์เราทำซังเป็นแนวเขตเนี่ยเราไม่มี กฎหมายที่จะไปห้ามหน่วยใหญ่เขาได้เลยถ้าเราเกิดเรามีข้อบัญญัติท้องถิ่นโดยเราเป็นคนออกกฎหมายเราเป็นคนใช้เนี่ยผมว่าดี ผมก็อยากจะทำข้อบัญญัติท้องถิ่นเนี่ย
ของอบต.กุยเหนือนะครับต้องขอยกร่าง5ประเด็นของเขาแดงนะครับที่ว่าเป็นข้อห้ามนะครับ 5,400 เมตร ห้ามอวนลากอวนลุนเรือคาดหอย อวนล้อมทุกชนิดที่มีสายม่านเรือปลากระตักปั่นไฟ คณะกรรมการนะครับ การจับกลุ่มอบรมต้องอบรมความรู้นะครับ กระบวนการจับกลุ่มการใช้เครื่องมือเช่นดาวเทียมหรือ GPS ก็จะมีพวกหน่วยงานก็คือพวกผู้นำหมู่บ้าน
ดูเหมือนว่าภารกิจของชุมชนเล็กๆเหล่านี้ยังคงมีอีกยาวไกล แต่อย่างน้อยวันนี้พวกเขาก็ได้ตระหนักแล้วว่าพลังของชุมชนคือพลังแห่งความหวังที่จะร่วมกันฟื้นฟูท้องทะเลไทย